สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเจอกันในหัวข้อที่บอกว่า สี่ เทคนิคอยากสำเร็จในโลกออนไลน์สำหรับคนที่มีทุนน้อยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้แล้วนะคะว่าเรามีทุนน้อยใช่ไหมคะ เราก็ต้องตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจที่อยากจะรวย ตัดสินใจที่อยากจะสำเร็จนะคะ รับรองว่าสำเร็จแน่นอนค่ะ ข้อที่สองนะคะ เราต้องเรียนรู้ค่ะ เราทุนน้อย เราต้องรู้นะคะว่าเราทุนน้อย เราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษาข้อมูลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ส่วนข้อที่สามค่ะ ลงมือทำค่ะ ยังไงก็ต้องลงมือทำนะคะ เรียน เรามีข้อมูลแล้ว เรามีความรู้แล้ว เราตัดสินใจแล้ว ยังไงเราก็ต้องลงมือทำนะคะ ถ้าเราตัดสินใจที่ลงมือทำแล้ว รับรองนะคะว่าความสำเร็จมันต้องมาแน่นอน มันไม่ได้อาจจะมาเลยนะคะ มันไม่ มันไม่ได้ว่าเพราะว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเลยใช่ไหมคะ มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้ประสบการณ์ มันต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนนะคะ แล้วก็สุดท้ายข้อที่สี่ค่ะ ก็คือการทำอย่างต่อเนื่อง ทำอย่างสม่ำเสมอค่ะ ทำจนกว่าจะสำเร็จนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าการที่เราตัดสินใจสำเร็จแล้วอ่ะ มันมีผลสำหรับคนที่มีทุนน้อยๆอย่างเรามากๆเลยนะคะ ใครที่มีทุนน้อยอย่ากลัวนะคะ ความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกลค่ะ ไม่ว่าคุณจะทุนน้อยหรือทุนหนานะคะ คุณก็สำเร็จได้ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะทำนะคะ ใครที่อยากจะทำ ใครอยากที่จะสำเร็จนะคะ ใครที่อยากจะตัดสินใจสำเร็จ ใครที่ตัดสินใจที่อยากจะรวยนะคะ ทักมาหาเราได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำแนะนำ และทาง indeem ของเรานะคะ มี mindset ดีๆให้พี่ๆแบบนี้ทุกๆวันเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะทำไม่ได้ทำไม่เป็น เรามีโค้ชมีครูคอยสอนงานให้พี่ๆจนกว่าพี่ๆจะเป็นเลยละค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาเจอกันในเทคนิคหน้านะคะ สวัสดีค่ะ